อันนี้จริงๆสวย
อันนี้ชอบมาก
จริงๆชอบมาก
คิริออน
กามินชอบ sister ชอบ
เนาะ
โอ้โห
ที่ตูน
อันนี้จริงๆสวยทุกคน
ตูนบอกไปใส่สลับกับใครมา
เฮ้ยไอตูนใส่ของทีมงานไปสักอย่างแล้วคือต้องบอก
ใส่สลับกันตลอด
สร้างอ่ะเอาของตูนไป สลับกัน
คือใส่สลับกันบ่อยมากทีมงาน
อันนี้จริงๆสวย
สภาพนี่คือไม่ได้เหมือนกันเลยนะเน่ากับไอ้นี่
ใส่
ไม่เอาจริงๆบางทีมาปูถอด
เมื่อวานบ่นอยู่
กลับมา
เมื่อวานใครบ่นอยู่ใส่
คู่เราหายมีคู่ข้างๆถอดเอาไปแทนเราไป
ใส่ก็เคยใส่สลับกับป้าเต็งอ่ะ
ใส่ใช่ไหม
ป้าติ๊งก็ใส่ค่ะ
ป้าติ๊งก็ใส่ประจำ
ใช่ค่ะป้าติ๊งใส่ทุกวัน
เนี่ยคู่นี้ป้าติ๊งใส่
รุ่นเมกิ
รุ่นอะไรคะเมกิ
เมกิ
ใส่เมกิ
มันนุ่มสบายมาก
นุ่มเด้งใช่ไหม
เด้งเหมือนอยู่บนพรมที่มันนุ่มๆเหมือนเตียงนอนนุ่ม
เสียนะคะทุกคนจริงๆ
คือผมต้องบอกว่าของผมเนี่ยดีใจใครจะใส่ผิดใส่ถูกใส่กลับไปผมดีใจหมดอ่ะเพราะผมจะคอยมาถามตลอดว่าใส่ดีจริงป่ะแล้วคืออยากให้เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ใส่เพราะว่ามันใส่สบายจริง
ๆเมกิเนี่ยมันลดกลิ่นอับด้วยนะป้องกันแบคทีเรียป้องกันพวกเชื้อราด้วยนะ ใส่แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยสบายสบายนุ่มเนี่ย
มันไม่มีสารมันมีสารกันเชื้อรากัน
มันมีสารกันเชื้อราและแบคทีเรียนะ
จะไม่เป็นคราบดำๆเวลาทิ้ง
ใส่ทั้งครอบครัวของแท้
ใช่ค่ะเนี่ยใส่ทุกวันเลยอาจจะ
ปลื้มไหมคะ
มอมๆนิดนึงแต่ว่า
ปลื้มไหมคะ
เรื่องถูกตั้งแต่แรกเลย
ปลื้มไหมคะเขาใส่กันเนี่ยทั้งทีมงานครอบครัวยันบ้านครอบครัวใส่
เหมือนมาฟังทีมงานครอบครัวคุยกันฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใส่กันทั้งครอบครัวจริงๆนะคะ ขอใส่รูปหนึ่งแชร์1 2 1 2 3ใส่จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
พูดแล้วอยากจะ
ไม่ผมจะบอกให้รุ่นที่เขาทำมาผมไม่รู้ปกติมีป่ะแต่ว่านะเหมือนมีครั้งหนึ่งทำมาให้ไซส์มูตัวเล็กอ่ะ
ใช่
ของมูก็ใส่
มีขายแต่ว่า
น้องมูก็ใส่
ไม่ได้แปะมา
ผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณไปตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยมันจะมีไซส์ที่แบบเล็กมากสำหรับเด็กแบบ
สำหรับเด็ก
คือมันน่ารักมาก มันเหมือนรองเท้าอะไรรู้ป่ะเหมือนรองเท้ากุมารทอง แล้วมันน่ารักมากน่ารักจริงๆน่ารักแบบน่ารักมาก
ไม่พอเด็กวัยเนี้ยเขาใส่แบบรุ่นคิริออนที่รัดส้นอ่ะมันก็จะปลอดภัยกับเด็ก
คิริออนจริงๆคิริออนนี่แบบว่าสามารถไปเดินป่าได้ด้วยนะ มันกระชับเท้าแล้วก็จริงเคยใส่เดินเขาวงพระจันทร์อ่ะ370 3,790 ใส่ดีมากไอ้ตัวนี้เป็นอีลิท
ใส่ทั้งแกง
เท้าอ่ะลองใส่ขึ้นเขาอ่ะคิดดูดิเขาวงพระจันทร์ลพบุรีอ่ะ
ล่าสุดเราไปทะเลอ่ะเราไม่ได้นัดหมายกันเราก็เจอแต่วิ่งกันทั้งแก๊ง
นี่ไม่ใช่ไม่
นึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง
ค่ะเป็นไงคะ
ที่เราไปขึ้นเรืออะไรนะเรือประมงตรง
มันกันลื่น
ใช่
จริงเหรอ
วันนั้นใส่วีอิง
ใส่วีอิงกันแล้วคือวีอิงอ่ะหนึบมากไม่มีคนที่ใส่วีอิงคือ
นี่
รอดทุกคน
วันนั้นมีลืมเอาไป
นี่ผมบอกให้ว่าคือพี่นี้ทีมเราไม่ได้ใส่วิ่งอยู่คนเดียวเป็นไง หลังดอก พี่ ไม่ได้พูดเล่น
เออเรื่องจริงวันนั้นฝนตกแรง
มันใส่แล้วแคล้วคลาด
ใส่แล้วแคล้วคลาด
แล้วดูดอกยางเขาขนาดเนี้ย
พี่ซัน นึกว่าตายแล้ว
ต้องเล่าเพราะว่าวันนั้นอะพายุเข้าแล้วคือแบบพื้นมันแบบลื่น
มาก
ลื่นแต่ว่าใส่วิ่งไม่มีใคร ลื่น
คนรอด
ทุกคนรอด
วันนั้นนี้ไม่ใส่
อย่างนี้เลย
แคล้วคลาดรุ่นแคล้วคลาด
ลอยเนี่ยพี่คิดดูถ้าเป็นพี่ปูหรือพี่เปิ้ลอ่ะผมบอกให้เลย ไม่ได้เห็นแล้ววันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่
ลอยอย่างนี้เลย
เป็นสันอย่างเงี้ยแล้วหลังกลางหลังอ่ะ
มันลื่นเหมือนลื่นกล้วยเลยอะค่ะ
กลางหลังลงดัง
สงสาร
บ้า เงียบกันหมด มีใครไม่เงียบอยู่คนเดียวรู้ป่ะพี่แซมยิ้ม
พี่แซม
แซมยิ้ม ไม่คือต้องบอกว่าคือรองเท้าหลายๆคู่เนี่ยมันก็คือไม่ว่าคุณจะใส่ยี่ห้ออะไรคุณก็ต้องระวังในที่ที่ลื่นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงหน่อยอะไรเงี้ยเดินก็ใช้วิธีการเดินแบบ ย่อๆหรือแบบว่า อย่าให้มันคว่ำหงายหลังอะถ้าคว่ำมาข้างหน้าอย่างน้อยยังมีมือที่แบบว่า
แต่วันนั้น
กันอะไรเงี้ยเออ
น้องนี้ไม่ได้ใส่เนาะถ้าใส่ตัวเนี้ยอาจจะช่วยได้มีดอกยาง
ก็คือใส่อะไรก็คือระวังหน่อยเวลาเดินในที่เลื่อนก็คือว่าให้แนะนำตรงนี้สมมติถือวงถือของให้ย่อพร้อมที่จะคว่ำไปข้างหน้าอย่างน้อยคว่ำข้างหน้ามันยังแบบ
ยังเอาแขน
แต่ว่าถ้าแบบหงายหลังไม่ได้ก็คือว่าแนะนำนะใครที่เผื่อไปเดินกันลื่นกันอะไรเวลาเจอ
เราเดินไปไหนเราต้อง
เจ๊ไม่ใช่ย่อตรงๆนี่มันเดาไม่ถูกเลยไปไหน ให้ก้มนิดๆไหลตกนิดๆนึงเวลามันแบบมีอะไรจะได้ฟาดไปข้างหน้า
มันก็ไปดูหน้าบ้านนะว่าพื้นรองเท้ายังดีอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ดีแล้วก็
กดเลยค่ะ
หน้าฝน
ตะกร้าเลยค่ะ
ยิ่งหน้าฝนเนี่ย
หน้าฝนสำคัญ
แนะนำเลย
เจ๊ใครไม่กดวันนี้นะ ไปเดินตามห้างนะ เดี๋ยวจะร้องไห้เสียใจ เพราะว่าในห้างใหญ่ก็
ราคาดีมากราคาดีมาก
ตอนนี้มันน่าจะเป็นสีที่เวลาโชว์แล้วเป็นสีจริงมากๆเพราะว่ากล้องเนี่ยพี่ปู
ใช่
สีนี้สวยมากๆเลย
อยากโชว์สีดำสีฟ้าสีชมพูว่าแบบพอใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะชัด
ฟ้าใช่ใช่ฟ้าแบบฟ้าแบบน่ารัก
น่ารักมาก